สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีใช้เรือนไมล์ ADV สามห้าศูนย์ กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรือนไมล์ของ ADV สามห้าศูนย์ เนี่ยเขามีฟีเจอร์อะไรให้เราใช้งานได้บ้างนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเปิดจอมันขึ้นมา อ่านี่คือหน้าจอปกติของ ADV สามห้าศูนย์ นะครับ แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีตัว control อยู่นะฮะ บริเวณนี้จะเป็นจอยสติ๊กนะฮะ เอาไว้สำหรับการ control ต่างๆ สังเกตหน้าจอมันจะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เอาบรรทัดบนก่อนแล้วกัน บรรทัดบนเนี่ยจะเป็นการดูแบตเตอรี่นะฮะ โวลต์แบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ แล้วถ้าเราผลักไปทางขวานะฮะ ผลักปุ๊บ มันจะอุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะครับ อุณหภูมินี่คืออุณหภูมิอะไรนะฮะ อุณหภูมิภายนอก แล้วต่อมานะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะฮะ แถบก็จะเลื่อนลงมาด้วยนะฮะ อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น average conjunction นะฮะ ก็คืออัตราเฉลี่ยต่อเนื่องนะครับ จะมีแบบ A แบบ B แล้วก็จะมีตัวนี้นะฮะ อันนี้อ่านไม่ออกนะฮะ จะมีแบบ A แบบ B เหมือนกัน เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะฮะว่าคืออะไร เรามาดูบรรทัดล่างก่อนนะครับ บรรทัดล่างเนี่ย อันแรกเลยจะเป็น total นะฮะ total คือระยะทางทั้งหมดที่รถคันนี้วิ่งนะฮะ รถคันนี้วิ่งไปแล้ว สองพันสามสิบห้า กิโลนะครับ ถ้าเราผลักจอยสติ๊กไปทางขวานะครับ ก็จะมี range นะฮะ range คือตอนนี้น้ำมันในถังนะฮะสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ก็คือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะ เพราะตอนนี้น้ำมันเต็มถังอยู่นะครับ ถ้าเราผลักไปทางขวาอีก จะเป็น trip A นะฮะ ถ้าดันไปอีกก็จะเป็น trip B นะครับ เริ่มจากวิธี reset นะครับ วิธี reset trip เนี่ยผมจะ reset trip B ให้ดูแล้วกัน เราก็เลื่อนมาที่ทริปที่ต้องการนะฮะ trip A trip B เนี่ยผม reset trip B นะฮะ ให้เราทำการกดไปทางขวานะฮะค้างไว้ มันจะเป็นศูนย์ครับ แล้วเมื่อเรา reset trip B ปุ๊บ ทีนี้กลับมาดูตรงที่ผมค้างไว้นะฮะ บรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดตรงกลางนะฮะ สังเกตดูดีๆ average conjunction นะฮะ จาก A ไป B B ก็จะถูก reset ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย A กับ B ของ conjunction กับตัวทิปเนี่ยมันจะผูกกันอยู่นะฮะ ถ้าผม reset trip A conjunction ด้านบนของ A ก็จะ reset ด้วยนะครับ เมื่อกี้เรา reset trip B ไปใช่ไหมฮะ conjunction ด้านบนก็จะ reset ไปแล้ว ตั้งแต่คุณ set trip นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น trip A เนี่ยวิ่งไป พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง กิโลแล้วไม่เคย reset เลย อัตรากินน้ำมันทั้งหมดที่ใช้งานมา พันเจ็ดร้อย กิโลเนี่ยก็คือ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเดี๋ยวผมจะ reset trip A ให้ดูนะฮะไอ conjunction ตัวบนเนี่ยมันหายไปหรือเปล่าอ่าเราเลื่อนมาที่ trip A นะฮะกดไปทางขวาครับ ค้างไว้อ่ะมัน reset พร้อมกันหมดเลยเห็นไหมฮะก็คือถ้าเรา reset trip A average conjunction A ก็จะ reset ด้วยนะครับ ทีนี้เกลี้ยงหมดแล้วนะฮะ ทีนี้มาต่อที่ตัวนี้ อันนี้คือเวลาทั้งหมดในการขับขี่ ADV ของทริปนั้นๆนะฮะ reset หมดเลยทั้ง A ทั้ง B เพราะฉะนั้นเวลาในการขับขี่ก็จะเป็นศูนย์ทั้งคู่นะฮะทั้ง A และ B เวลาในการขับขี่ก็คือเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยรถคันนี้จะจับเวลานะฮะว่า ตั้งแต่เรา set trip trip A เนี่ยเราขับขี่คันนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะฮะข้อมูลทั้งหมดที่ ADV บอกเราก็ประมาณนี้นะฮะในฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขามีมาให้นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะฮะให้เรากดปุ่ม เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับแบบนี้ พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราปรับ ค่าของนาฬิกาก่อนมันจะมี ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะฮะกับ สิบสอง นะฮะถ้าเราต้องการจะตั้งค่า จุดไหนที่กระพริบนะฮะให้ให้กดขึ้นนะครับ เนี่ยยี่สิบสี่หรือสิบสอง ยี่สิบสี่คืออะไรคือยี่สิบสี่นาฬิกาฮะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราถ่ายอยู่หกโมง หกโมงเย็นของเวลาแบบยี่สิบสี่นาฬิกาคือสิบแปดนาฬิกา แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น สิบสอง เอช อาร์ เนี่ยตอนหกโมงเย็นก็จะเป็น หก พี เอ็ม พอเข้าใจเนาะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะฮะว่าคุณต้องการจะใช้แบบไหนนะฮะแต่ผมกลับเป็นที่ยี่สิบสี่นาฬิกาเหมือนเดิมนะฮะ หกโมงเย็นก็จะเป็นสิบแปดนาฬิกาดันไปปุ๊บอ่ะตอนนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะฮะ ก็คือหกโมงเย็นที่เราอยู่ตอนนี้นะครับถ้าต้องการจะตั้งเวลานะฮะเราก็ทำการกดขึ้นไปเนี่ยแบบนี้ หรือกดลงก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้หกโมงอยู่เราก็เป็นสิบแปดไปนะครับถ้าตั้งเสร็จแล้วนะฮะเราก็ดันตัวสติ๊กไปทางขวานะครับดันไปอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการตั้งนาทีนะฮะอันนี้เราไม่ต้องยุ่งนะเพราะเราตั้งมาแล้วนะครับ ดันไปทางขวาต่อมันจะขึ้นที่จุดตรงนี้นะฮะกลมๆเนี่ยสี่ห้าดวงเนี่ย อันนี้คือความสว่างหน้าจอนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าผมกดลงหน้าจอจะมืดลงไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า มันจะกดขึ้นไม่ได้นะฮะก็คือต้องกดลงไปเรื่อยๆพอมืดสุดปุ๊บมันก็สว่างสุดอันนี้เราก็เลือกระดับความสว่างของหน้าจอนะฮะว่าจะเอาประมาณไหนถ้าได้ความสว่างที่ต้องการนะครับก็ดันไปทางขวาต่อไปฟีเจอร์ถัดไปอันนี้เป็น เค เอ็ม สแลช แอล คือกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะค่าเฉลี่ยของอัตรากินน้ำมันเนี่ยรถคันนี้ตั้งเป็นกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะหรือถ้าคุณไม่ชอบอยากเป็นคนอเมริกา คุณสามารถที่จะเปลี่ยนได้เป็นลิตรต่อร้อยกิโลเมตรนะฮะอันนี้จะเป็นทางโซนทางอเมริกาก็ใช้กันนะฮะแต่เราทางเอเชียเนี่ยเราจะชินกับคำว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเราก็ใช้วิธีการกดลงไปเรื่อยๆนะฮะว่าจะเอาแบบไหน ผมเอาเป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้วกันทีนี้ก็ดันมาทางขวาต่อนะฮะ อันนี้เป็น reset นะฮะ reset จะเป็น เอ็น โอ คือ no reset นี้ทำอะไรได้นะฮะเอาไว้ในการเชื่อมต่อบลูทูธระหว่างโทรศัพท์ กับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะด้วยฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า Road Sync นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อนะครับว่าวิธีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือต้องทำยังไงนะฮะ มาต่อกันที่การเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับเข้ากับรถ Honda ADV สามห้าศูนย์ นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะให้ทำการโหลด แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Honda Road Sync มาก่อนนะครับหลังจากนั้นมาที่รถครับ ให้เรากดฟังก์ชันค้างไว้นะฮะปุ่มฟังก์ชันแล้วเราก็ดันไปทางขวาเรื่อยๆจนเจอคำว่า Reset เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มให้มันเป็น yes นะฮะกดลงมาแบบนี้นะฮะพอเป็น yes ปุ๊บ เราก็ดันไปทางขวา มันจะมีสัญญาณบลูทูธขึ้นที่มุมขวาบนนะฮะแล้วเราก็ทำการเปิดบลูทูธในโทรศัพท์นะฮะหลังจากนั้นนะฮะที่มือถือเนี่ยเราก็จะขึ้นมาว่าให้จับคู่อุปกรณ์นะฮะเราก็จิ้มไป ที่จอจะขึ้นว่า success นะฮะแปลว่าสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปที่แอปนะฮะ มันจะให้เราเลือกว่าให้เราจะเชื่อมต่อด้วย Account อะไรนะฮะแล้วก็ทำการเพิ่ม Account เราไปแล้วรถก็จะเชื่อมต่อนะฮะอันนี้เขาขอการเข้าถึงต่างๆนะฮะก็ตกลงไปนะครับอนุญาตทุกอย่างให้หมดนะฮะ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ทำครั้งแรกจะนานหน่อยนะฮะ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปก็จะง่ายแล้วครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการแจ้งว่าสิทธิ์เข้าถึง เรียบร้อยแล้ว เราก็อนุญาตไปนะ ตอนนี้การเข้าถึงเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการสอนใช้นะฮะว่าอ่ะต้องควบคุมที่จออะไรยังไง เราก็เริ่มไปเลยนะฮะ ไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ ก็มีการสอนใช้อยู่นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ทำการเชื่อมต่อ Road Sync กับตัวรถแล้วนะครับ ต่อมานะฮะวิธีการใช้นะครับ เราก็เอามือถือตัวนี้ยึดติดกับจุดต่างๆ ที่เราถนัดนะฮะไว้ที่ตัวรถนะครับ แต่ว่าเราจะทำการ ถือให้ทุกท่านดูก่อนนะ ว่าใช้งานมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ วิธีการ control นะฮะ พวกคำสั่งโทรข้อความอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะ control จากตัว แฮนด์ของรถได้นะฮะ ตัวจอยสติ๊กตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะโทรนะฮะ เราก็ไปที่โทร แล้วเราก็ดันไปทางขวา มันก็จะมีการค้นหาด้วยเสียงนะฮะ การโทรล่าสุดที่เราโทรไว้นะฮะ ถ้าผลักจอยสติ๊กไปทางซ้ายนะฮะ ดันเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีการย้อนกลับนะฮะ คุณสามารถที่จะไปอ่านข้อความหรือว่าเล่นเพลงต่างๆ ปรับระดับเสียงอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ เนี่ยระดับเสียงปุ๊บเราก็ดันไปทางขวา เนี่ยก็จะมีอยู่ว่าระดับเสียงตอนนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะฮะ เนี่ยเป็น หกสิบ ดันขึ้นดันลงนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามารถ control ได้ตรงนี้เลยนะครับ กลับออกมาก็ดันไปทางซ้าย แล้วเวลาเราเดินทางเนี่ยด้านบนก็จะเป็นแผนที่ให้เราดูนะฮะว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนของประเทศไทยแล้วนะครับ โอเคครับ การใช้งานคร่าวๆของ Road Sync ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการใช้ฟีเจอร์ของเรือนไมล์ ADV สามห้าศูนย์ ก็ตามที่เห็นไปนะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆให้เราเลือกใช้ได้มากมายนะฮะสำหรับเทปหน้าจะมีอะไรให้เราชมกันอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ